ไม่แตกต่างอะไรกับตอนช่วงวันที่ สิบสาม ตุลา ห้าเก้า นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือการน้อมนำพระราชสาวนี รวมถึงคำสอนต่างๆ ของทั้งสองพระองค์นั้นเนี่ย นำมาปฏิบัติให้เกิดผลจริงๆครับ และผมก็เชื่อว่าในครั้งนี้เนี่ย คนไทยทุกคนนะครับ อยู่ในสภาวะของจิตใจที่รู้สึกสูญเสียเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน และเดินก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยพระราชปณิธานของพระองค์ทั้งสองพระองค์ครับ